ติงจือถง
บังเอิญจัง ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ฉันชื่อติงจือถง เป็นรุ่นพี่คณะเดียวกันกับนาย
ฉันเคยได้ยินชื่อเธอ เธอดังมากในชั้นเรียนเรา บอกว่าเธอได้ทุนการศึกษาอันดับหนึ่งติดต่อกันสามปี และก็ทุนระดับประเทศด้วย เวลาหัวหน้าภาควิชาพูดถึงเธอจะชมแบบออกนอกหน้าเลย
หัวหน้าภาควิชาก็เคยชมนายให้ฉันฟัง บอกว่านายมีพรสวรรค์ทางด้านการเงิน เรื่องการออกแบบรองเท้าก็มีพรสวรรค์มาก แถมแบรนด์ต่างๆก็ยังแย่งกันอยากซื้อลิขสิทธิ์การออกแบบของนาย
ก็ไม่นับว่ามีพรสวรรค์อะไรหรอก แค่ตอนเด็กได้ทำรองเท้ากับที่บ้าน ฉันก็เลย คุ้นเคยนะ
ฉันไม่ค่อยเข้าใจวงการนี้ เป็นผู้รับผลิตก็ต้องออกแบบด้วยเหรอ
อืม บางครั้งก็ต้องมีที่ลูกค้าบอกความต้องการ พวกเราออกแบบ แล้วก็มีที่อีกฝ่ายควบคุมทุกขั้นตอน
อืม
พวกเรารับผิดชอบแค่งานผลิต แต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน ท้ายที่สุดแล้ว ลิขสิทธิ์การออกแบบจะไม่ตกมาอยู่ในมือพวกเรา ดังนั้นรูปแบบประเภทนี้ ต่อให้ทำจนอยู่ในตลาด ก็ทนรับแรงกระแทกพวกนี้ไม่ไหว
ใครก็อยากทำแบรนด์ ทำแบรนด์ยากมากเลยใช่ไหมะ
อืม เอ๊ะ มีคนขอให้เธอมา โน้มน้าวให้ฉันขายลิขสิทธิ์การออกแบบใช่ไหม
นายรู้ได้ยังไง
ที่มหาลัยมีคนเรียกฉันว่ารองเท้ารุ่นที่สอง มีเวอร์กว่านั้นอีกนะ บอกว่าบ้านฉันบริจาคตึกถึงเข้ามาเรียนได้
ดังนั้นพอฉันบอกว่าบ้านนายรับจ้างผลิต นายก็เลยรู้ว่าฉันแอบสืบเรื่องนายมา
เธอก็ฉลาดดีนะ
นายก็เหมือนกัน
แล้วถ้าเธอทำงานนี้สำเร็จจะได้ค่าคอมเท่าไหร่ล่ะ
<laughs> ฉันมีภาพลักษณ์เป็นคนบูชาเงินสำหรับนายไปแล้วเหรอ
ก็ไม่ใช่หรอก ฉันแค่รู้สึกว่าเธอเก่งในเรื่องคว้าทุกโอกาสในการหาเงิน
อืม
แต่ครั้งนี้อาจจะต้องทำให้เธอผิดหวัง ฉันไม่คิดจะขายลิขสิทธิ์การออกแบบรองเท้าคู่นี้
ความจริงฉันก็พอเดาได้แล้วล่ะ เพราะมีคนที่อยากซื้อลิขสิทธิ์ของนายตั้งเยอะแต่นายก็ยังไม่ขาย ฉันก็แค่อยากลองดู ไม่ได้หวังอะไรมาก
จริงสิ เธอได้ลงทะเบียนแอปดูใจที่ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสในมหาลัยหรือเปล่า
ฉันลงทะเบียนแล้ว เพื่อนฉันกำลังทำโฆษณา ฉันก็เลยช่วยลงทะเบียนให้
งั้นชื่อในเน็ตของเธอคืออะไร
ฉันเพิ่งลงทะเบียนแล้วก็ลบไปแล้ว
อ๋อ ทีแรกคิดว่าจะแอดเป็นเพื่อนนะ พวกเรา add WeChat กันดีกว่า จะได้ติดต่อกันง่ายขึ้น
ได้ ฉันสแกนนายนะ
โอเค
กานหยาง
สแกนได้แล้ว
อืม
แต่ปกติฉันค่อนข้างยุ่งอาจไม่มีเวลาดูมือถือมากนะ
ได้
ส่งไปแล้ว
เพิ่มเพื่อนแล้ว